ไม่ทันเตรียมใจจากแค่เจ็บหน้าอกดาราดังพลันสิ้นใจในวัย สามสิบหก ปี คราวที่แล้วเรานำเสนอเส้นทางบันเทิงของดาราดังเอกลักษณ์ ยลระบิลไปแล้ววันนี้เราพบข้อมูลเบื้องหลังการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของเขาซึ่งนับว่าหายากมากแทบไม่มีเลยในสื่อออนไลน์คิดว่าแฟนๆของนักแสดงนายแบบมากความสามารถท่านนี้คงอยากทราบสาเหตุการจากไปของเขาจึงขอนำมาเล่าต่อนะครับนิตยสารรายปักษ์อัลบั้มชีวิตดาราฉบับวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้เขียนสกู๊ปพิเศษเจาะลึกเบื้องหลังการจากไปของเอกลักษณ์ ยลระบิลมีใจความโดยสรุปดังต่อไปนี้เอกลักษณ์ ยลระบิลเป็นทั้งชื่อจริงและชื่อในวงการแสดงชื่อเรียกตามภาษาอิสลามของเขาคืออับดุลกิฟฟี่เขาเกิดเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสอง ที่โรงพยาบาลวชิระจังหวัดภูเก็ตมีพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คนเป็นผู้หญิง สอง คนผู้ชาย ห้า คนกิ๊พฟรี่เป็นลูกคนโตของครอบครัวเขาเริ่มการศึกษาชั้นอนุบาลที่โรงเรียนสดุดีพิทยาย่านวัดไผ่เงินยานนาวากรุงเทพแล้วมาเรียนในระดับชั้นประถมและมัธยมที่โรงเรียนสันติราษฎร์แล้วไปต่อที่วิทยาลัยอินทราชัยจากนั้นก็มาเป็นนิสิตคณะรัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแต่เรียนได้เพียงสองปีเศษก็ต้องพักการเรียนไว้ชั่วคราวเพราะมีการแสดงล้นมือจนไม่สามารถปลีกเวลาไปเรียนได้ชีวิตในวงการบันเทิงของเอกลักษณ์ ยลระบิลเริ่มมาจากการถ่ายแฟชั่นและถ่ายโฆษณาสินค้าและเสื้อผ้ามาตั้งแต่ตอนเริ่มเข้าเรียนวิทยาลัยอินทราชัยต่อมาเมื่อไปเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงก็สมัครเข้าเป็นสมาชิกของชมรมศิลปะการแสดงเพราะเขามีความสามารถทางด้านการแสดงและร้องเพลงเอกลักษณ์ ยลระบิลได้เริ่มต้นแสดงครั้งแรกกับงานแสดงของชมรมเรื่องเลือดสุพรรณที่หอประชุม เอ ดี หนึ่ง โดยได้เล่นเป็นตัวของเมงรายขณะนั้นเขาเรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่งซึ่งตอนนั้นเขามีอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปีพอขึ้นชั้นปีที่สองเขาก็ได้เล่นละครการกุศลของมูลนิธิสายใจไทยเรื่องวีรกรรมทุ่งสำริดแล้วก็ไปเล่นละครที่ช่องห้าในเรื่องเดียวกันและในปีเดียวกันนั่นเองเอกลักษณ์มีโอกาสเข้าสู่วงการแสดงละครโดยการชักนำของไตรเทพเทวพลินซึ่งได้พาเขาให้มารู้จักกับกนกวรรณด่านอุดมคุณกนกวรรณมองเห็นแววนักแสดงของเขาก็สนับสนุนให้ลงเล่นละครทันทีในเรื่องจำเลยรักตามด้วยเรื่องตะวันสวัสดคู่กับราชนูบุญชูดวงถัดมาก็ได้ลงเล่นเรื่องไฟในสวงคู่กับพรพันธ์เกษมสุขทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นละครของช่องห้าส่วนละครทางช่องเก้านั้นเอกลักษณ์เริ่มด้วยละครเสาร์อาทิตย์เรื่องมายาคู่กับเดินเต็มสาลิตุลและอีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นบาปบริสุทธิ์และเรื่องวัยสนเป็นต้นนอกจากงานแสดงละครแล้วเอกลักษณ์ยังได้รับการชักนำเข้าสู่วงการภาพยนตร์ในเวลาไล่เลี่ยกันจากการชักนำของรุจอุณภพและภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงให้เขามากๆก็คือเรื่องปริศนา ซึ่งเขารับบทเป็นประวิตรภาพยนตร์เรื่องปริศนานี้ทำเงินได้หลายล้านบาทในยุคนั้นส่งผลให้เอกลักษณ์ ยลระบิลก้าวขึ้นมายืนผงาดเทียบเคียงกับดารารุ่นพี่อย่างจารุณีสุขสวัสดิ์และเกรียงไกรอุณหนันท์ถือเป็นมิติใหม่ของวงการบันเทิงในขณะนั้นจากความสำเร็จในภาพยนตร์เรื่องปริศนาทำให้เอกลักษณ์มีงานแสดงเข้ามาไม่ขาดมือเช่นเรื่องรัตนาวดีและเรื่องอื่นๆนอกจากงานแสดงภาพยนตร์และงานละครแล้วเอกลักษณ์ก็ยังมีผลงานเพลงออกมาสี่ชุดคือชุดเพชรน้ำเอกสองชุดตามมาด้วยชุดผมชื่อเอกลักษณ์และชุดฉันเองก่อนที่เอกลักษณ์ ยลระบิลจะเสียชีวิตเขาได้ทิ้งท้ายไว้ลายการแสดงในละครเรื่องเสราดารันของค่ายกันตนาซึ่งถ่ายทำจบไปไม่นานนักเอกลักษณ์ก็มาด่วนเสียชีวิตจากไปอย่างกระทันหันนายมูฮัมหมัดซาผู้เป็นบิดาของเอกลักษณ์ได้เผยกับสื่อว่าสำหรับอาการก่อนที่กิ๊ฟฟี่เขาจะเสียชีวิตนั้นเดิมทีเขาเป็นโรคหอบเหนื่อยมานานแล้วครับแต่ไม่รุนแรงอะไรมาครั้งหลังสุดก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนั้นเขาก็เป็นปกติดีทุกอย่างแต่ว่ามาพักหลังเขาก็บ่นว่าเจ็บหน้าอกผมและญาติๆก็เลยพาเขาเข้าโรงพยาบาลเดชาซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้ผมเคยพาเขาไปตรวจรักษามาตั้งแต่เขายังเล็กๆอยู่แต่มาครั้งนี้หมอบอกว่าไตเขาเสียไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกิ๊พฟรี่เสียชีวิตด้วยโรคไตวายที่โรงพยาบาลเดชาเมื่อวันที่สองพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาโดยทางแพทย์ผู้ตรวจรักษาได้ชี้แจงกับญาติพี่น้องของเอกลักษณ์ว่าเอกลักษณ์เสียชีวิตเนื่องมาจากเกิดอาการไตวายอย่างกระทันหันเอกลักษณ์ ยลระบิลจากไปในวัยเพียงสามสิบหกปีสำหรับการบำเพ็ญกุศลศพก็มีการทำพิธีตามแบบขนบธรรมเนียมของศาสนาอิสลามในวันถัดมาคือวันที่สามพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลังจากที่ญาติๆผู้ใกล้ชิดและเพื่อนสนิทได้เดินทางมาที่บ้านเลขที่ ห้าร้อยทับหนึ่ง ซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้า เวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่สามพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นายมูฮัมหมัดซาพ่อของเอกลักษณ์ก็ได้มอบหมายให้ญาติผู้ใกล้ชิดทำพิธีอาบน้ำศพและขณะทำพิธีก็ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปถ่ายภาพเพราะขัดกับบทบัญญัติของศาสนาเมื่ออาบน้ำศพเรียบร้อยแล้วก็นำศพมาห่อผ้าขาวสามชั้นอย่างมิดชิดและยกศพใส่โลงไม้สี่เหลี่ยมคลุมผ้าทับด้านบนแล้วเคลื่อนย้ายศพไปทำพิธีละหมาดยานะซะที่สุเหร่าบ้านดอนซึ่งอยู่ห่างจากบ้านผู้ตายประมาณหนึ่งกิโลเมตรเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีพิธีละหมาดยานะซะก็ได้เริ่มขึ้นโดยมีนายประเสริฐมหมัดจุฬาราชมนตรีเป็นผู้นำในศาสนพิธีขณะทำพิธีนั้นช่างภาพและผู้สื่อข่าวก็ได้ถูกกันให้ออกมารออยู่ที่ระเบียงชั้นสองของมัสยิดโดยใช้เวลาประมาณสิบนาทีมีผู้มาร่วมพิธีละหมาดประมาณสี่ร้อยคนเศษหลังจากทำพิธีเสร็จเรียบร้อยศพของเอกลักษณ์ก็ถูกเคลื่อนไปยังสุสานกูโบบ้านดอนเพื่อทำพิธีฝังศพในหลุมขนาดกว้าง สองถึงสาม เมตรและลึกประมาณสองเมตรโลงศพถูกหย่อนสู่ก้นหลุมเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีและขณะทำพิธีฝังศพก็ได้มีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยเมื่อหลุมศพถูกกลบอย่างมิดชิดเรียบร้อยท่านจุฬาราชมนตรีและพี่น้องมุสลิมชายหญิงที่มาร่วมพิธีก็ได้ร่วมกันอ่านดุอาหรือคำขอพรให้กับผู้ตายจนไปถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็เป็นอันเสร็จพิธีจากการเฝ้าสังเกตของผู้สื่อข่าวไม่พบว่ามีเพื่อนนักแสดงหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงมาร่วมในพิธีฝังศพวันนั้นเลยอาจจะเป็นด้วยความฉุกละหุกหรือไม่ทราบข่าวก็เป็นได้นายมูฮัมหมัดซาผู้เป็นบิดาได้พูดถึงขั้นตอนต่อไป หลังจากฝังศพดาราชื่อดังว่าหลังจากฝังกิ๊ฟฟรี่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือผมและญาติพี่น้องจะทำบุญให้กับลูกชายไปเรื่อยๆครับประมาณหนึ่งเดือนจนกว่าจะหายคิดถึงเขาจากการสูญเสียลูกชายคนโตไปแบบไม่คาดฝันผู้เป็นบิดาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าผมรู้สึกเสียใจมากครับความรู้สึกอย่างนี้มันเคยเกิดขึ้นกับผมมาแล้วในอดีตตอนที่ผมสูญเสียแม่ของกิ๊ฟฟรี่ไปคือคุณอาริยากิ๊ฟฟรี่เขาเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงช่วยดูแลน้องแทนผมได้เมื่อขาดเขาไปก็คิดว่าทำให้ครอบครัวขาดเสาหลักไปเหมือนกันอาชีพของผมตอนนี้หลังจากเลิกค้าพลอยแล้วก็ได้หันมายึดอาชีพทำบ่อเลี้ยงกุ้งที่จังหวัดระนองต้องเดินทางขึ้นล่องระหว่างกรุงเทพกับระนองทุกเดือนครับเอกลักษณ์ ยลระบินได้อยู่ในวงการบันเทิงร่วมสิบปีเศษและได้ฝากผลงานไว้มากมายดังได้กล่าวไปแล้วข้างต้นถึงวันนี้เขาได้จากไปเกือบจะสามสิบปีแล้วแต่ทุกครั้งที่เห็นภาพและได้ยินชื่อของเขาแฟนภาพยนตร์แฟนละครก็ยังคิดถึงเอกลักษณ์ ยลระบินอย่างไม่เสื่อมคลาย เอกลักษณ์ ยลระบินเสียชีวิตขณะที่เขามีอายุเพียง สามสิบหก ปีหากเขามีชีวิตอยู่ถึงปัจจุบันเอกลักษณ์ ยลระบินจะมีอายุ หกสิบห้า ปีนี่คืออีกหนึ่งตำนานดารานักร้องที่เคยสร้างความสุขความบันเทิงให้แฟนๆชาวไทยกิฟเอกลักษณ์ ยลระบินขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากนิตยสารอัลบั้มชีวิตดาราฉบับประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ขอบคุณภาพจากเพจ Thai Movie Posters เพจดาราย้อนยุคขอบคุณมากครับ